แล้วก็ตามชุมชนนะครับที่ทางหน่วยงานราชการ แล้วก็ผู้นำท้องถิ่นนะครับ จะทำเรื่องขึ้นมานะถึงที่วัดนะครับว่าหมู่บ้านนี้ มี คนยากไร้หรือว่ามีผู้ป่วยติดเตียงอยู่นะครับ นะ ทางวัดก็จะนำไปมอบต่อนะครับ นะวัดเป็นสะพานบุญทอดหนึ่งนะครับเพื่อให้กับพ่อแม่พี่น้องศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านได้ร่วมกันกับทางวัดนะครับ สามารถหยิบยืมใช้ได้จ้ะ นะครับทางวัดได้เตรียมไว้หลายสิบคันนะเอาไว้ให้กับพ่อแม่พี่น้องศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านนะครับ ได้หยิบยืมใช้นะเพราะว่าบางคนบางท่านที่เดินทางมานั้นอาจจะมีน้องๆหนูๆหรือว่าอาจจะมีผู้สูงอายุมาด้วย นะครับแต่ว่าไม่ได้ติดโรคมาจากที่บ้านนะครับก็สามารถหยิบยืมร่มของทางวัดใช้ได้ นะครับเมื่อใช้เสร็จแล้วนะครับก็ขอความกรุณานิดนึง นะครับก่อนจะนำมาเก็บไว้ตามจุดตามที่เดิม นะขอความกรุณาช่วยม้วนเก็บให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ นะเพื่อที่จะให้กับบุคคลอื่นนะที่เดินทางมาที่หลังนะครับได้หยิบยืมใช้กันต่อนะครับ ก็จะรีบแวะเวียนนะขึ้นไปไหว้พระประจำวันเกิดกันก่อนนะพี่นะ ที่ด้านบนศาลาการประเรียนหลังใหญ่นะราคาที่แยกนะครับ ที่ด้านบนศาลาการประเรียนหลังใหญ่นะก็จะมีพระประจำวันเกิดนะครับเป็นพระแก้วมรกตปางนาคปรก นะครับและก็ยังมีลูกนิมิตให้ท่านได้ร่วมทำบุญปิดทองนะหรือว่าท่านอยากจะทำบุญถวายสังฆทานนะครับ รถเรียนหลังใหญ่นะราคาสีแดงนะครับ จุดที่รถบัสจอดนะครับ ส่วนจุดที่สองก็จะอยู่ที่ลานจอดรถด้านหน้าองค์พ่อปู่ นะครับ ส่วนจุดที่สามนะก็จะอยู่ที่ด้านข้างของ ครับ นะก็อย่าลืมนะพี่นะสำหรับท่านที่ สักการะขอพรหลวงปู่เสร็จแล้วนะครับ